สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาแกะกล่องเปิดกล่องของ กล้องตัวใหม่นะครับรุ่น dv หนึ่งร้อย เป็น Samsung นะคะ สีที่ได้ซื้อมาเป็น สีเงินนะคะมันมีสามสีราคาอยู่ที่ สาม สามพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะพี่โอก็เลือกสีเงินมาทีนี้แหละจะได้กล้องชัดๆสักทีนะคะก็เห็นบ่นกันเหลือเกินว่ากล้องไม่ค่อยชัดเลยทีนี้ไม่ต้องมาบ่นแล้วนะ ก็เป็นกล้องเอ่อมีสองด้านค่ะเป็นกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะคะเป็น เอกสิทธิ์ลิขสิทธิ์ของ Samsung โดยเฉพาะเลยนะคะยี่ห้ออื่นไม่มีนะนอกจากว่าจะเป็นกล้องถ่ายทำวิดีโอโดยเฉพาะนะคะก็ เเขาก็จะมีกระเป๋าให้แล้วก็ กระเป๋าอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็ มี อะไรเนี่ย อะไรการ์ดแล้วก็มีสาย ยู เอส บี แล้วก็ถ่านแล้วก็สายชาร์จอะไรประมาณนี้แล้วก็มีคู่มือ ภาษาไทยนะคะอังกฤษก็มีนะพี่โอเคยซื้อกล้องตัวหนึ่งดิจิตอลแบบนี้แหละเป็นเมิน ใช้ไม่ถึงสองปีพังสาเหตุก็คือว่าไม่ ไม่มีเดี๋ยวจะเปิดให้ดูสาเหตุก็คือไม่มี เขาเรียกอะไรไม่มีคู่มือภาษาไทยเราก็จะเล่นแบบมั่วๆนะคะแต่ตัวนี้คิดว่าน่าจะใช้ได้นานอยู่นะคะ ก็เนี่ย ค่อนข้างที่จะชัดนะก็ สิบหกล้านพิกเซลนะคะ ก็เดี๋ยวจะเปิดกล้องหน้าให้ดูซึ่งเหมาะมากกับมือใหม่หัดเล่นกล้องอย่างพี่โอนะเพราะว่าเป็นคนเรายังเป็นมือใหม่อยู่นะคะก็ ยังไม่เก่งนะไอ้ตัวนี้เป็นพลาสติกธรรมดานะคะถ้าแกะออกคงจะดูดีมากๆเลยนะเขาคงจะทำให้ดูว่าของเขาอะสามารถ ดูกล้องหน้ากล้องหลังได้อะไรอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดนะ ก็ราคา เจ็ดพัน กว่าบาทก็มีรุ่นรุ่นลักษณะคล้ายๆกันอย่างเงี้ยของ Samsung ค่ะแต่ว่า สาเหตุที่ไม่ซื้อเอ่อไอตัวนั้นแพงเพราะว่าคงจะเป็นเพราะว่า เอ่อมันลง Wi-Fi ได้ค่ะลง Facebook ได้เลยแต่ตัวนี้ไม่ ปิดแต่ตัวนี้ มันลง Facebook ไม่ได้นะคะก็ เอามาเปิดให้ดูเฉยๆนะก็เอ่อเดี๋ยวพี่โอก็จะไป ลองเล่นกับกล้องตัวนี้ก่อนนะ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามชมโอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ